สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
พบกับช่วงใหม่ของเรานะคะที่เกิดขึ้นมาด้วยสถานการณ์บางอย่างทำให้เราต้องมีช่วงนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็คือช่วง RoomBaaa สุมหัวตอบ
เย้
<laughs>
มันต้องมีท่าด้วยเหรอ
สุมหัว
อ้าว สมหัวไง
ต้องเอาหัวหมุดหมุดแบบแบบนี้ด้วยว่ะ
เออ
เอ
ใช่
หัวตอบ
อ
เขาเรียกเขาเรียกอะไรดมขี้หัวให้สะใจ
เออ <laughs> ไม่หรอกคือประเด็นคือช่วงหลังๆมาเนี่ยน้องๆมักมีคำถามอะไรที่ซ้ำๆกันเข้ามา
อี
แล้วบางทีพวกพี่ตอบกันไปคนนึงแล้วปุ๊บอีกคนนึงก็ยังสงสัยเหมือนเดิมบางทีบอกในคลิปบางบางคนดูไม่จบอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบเกิดคำถามมาซ้ำๆแล้วพวกพี่ตอบก็ไม่ไหวพวกพี่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะรวบรวมคำถามที่มีคนถามกันมาเยอะๆมาตอบกันในคลิปนี้ซึ่งอาจจะคลิปนี้อ่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันหรือว่าเกิดขึ้นบ่อยเราจะเอาเฉพาะสถานการณ์ที่แบบว่ามีคำถามเกิดขึ้นเยอะๆในช่วงนั้นมาตอบกันในคลิปนี้นะคะ
ใช่ อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำถามเด็ดประจำช่วงนี้ของเรานะคะมาทุกช่องทาง
เป็นประเด็นร้อนมาก
ทั้ง Facebook Instagram ในคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์มีทุกอย่างนะคะมาหมด
Inbox direct message นู่นนี่นั่น
มาหมดแต่ตอบเท่าไหร่ก็ตอบไม่หมดนะคะก็คือคำถามที่ว่าพี่คะพี่จะทำ
<laughs>
อ่าดาบพิฆาตอสูร The Movie ไหมคะอ่า หรือบางคนก็จะแบบว่ามาแนวบอกข่าวมากกว่าว่าเออพี่คะในวันที่สิบหกนะคะ
อืม สิบหก
อ่าเวลาสิบนาฬิกาทาง Bilibili มีการฉายนะคะ The Movie นะจ๊ะ อันนี้พวกพี่จะทำไหมเพราะฉะนั้นประเด็นนี้พวกพี่ก็จะมาตอบตรงนี้เลยว่าทำเฮ
อืม อืม
นึกว่าบอกว่า
ทำนะคะ
แต่
ไม่ทำ
ทำแต่
ทำสิ ทำแต่
แต
ณ
่
วันที่เข้าฉายน้องๆต้องอย่าลืมนะคะว่าวันที่เข้าฉายวันแรกนั้นเป็นวันพุธเวลาสิบนาฬิกาหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพวกพี่ทำงานค่ะ
อืม ทำงานค่ะ
แล้วเป็นเวลาที่กำลังพีคเลยด้วยค่ะสิบโมงนี่งานกำลังแบบกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำ
<chuckles>
ใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่า พวกพี่จะไม่สามารถทำ reaction ได้ทันทีนะคะไม่ใช่ว่ามาวันพุธแล้วพวกพี่ทำเลยแล้ววันต่อมาน้องจะได้ดูอันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะไม่ว่าถ้าถึงยังไงถึงจะมาวันพุธพวกพี่ก็จะได้อัดคลิปวันเสาร์อาทิตย์กันอยู่ดีเพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นน้องๆต้องรอหน่อยแล้ว
ต้อง
reaction จะมาในรูปแบบไหนดูจากท่าทางแล้วเหมือนกับทาง Bilibili เขามีจำมีจำกัดจำไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเหมือนกับว่าช่วงเวลาช่วงเวลา
ใช่ช่วงเวลาในการให้ให้ฉาย
อืมมาสิบ
เปิดให้ดู
สิบวันจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแค่เป็นช่วงเวลากิจกรรมณตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่ขอดูข้อมูลก่อนว่ามันยังไงแต่ถ้าพี่จะทำไงคิดว่าจะทำเป็น
อืม
reaction ไหมคิดว่าจะทำ reaction แต่จะมากจะน้อยขนาดไหนเดี๋ยวต้องดูความสำคัญในเรื่องก่อนว่าเออช่วงช่วงช่วงคลิปสำคัญมันมีเยอะไหมช่วงเออแบบเออจะตัดเฉพาะตอนสำคัญมาไม่เอาอาจจะไม่มาไม่มาทั้งดุ้นเนาะ
อืม
จะตัดตอนเนาะไม่มาสองชั่วโมงแน่นอนพวกพี่ไม่สามารถลงสองชั่วโมงได้แน่ๆ
ใช่
Export กันไฟระเบิดอะบอกเลยคอมพิวเตอร์
เอา iPad iPad พัง
พัง เออ
รับรองนะคะ
ไม่สามารถจริง
ก็สำหรับคำถามนี้นะคะก็จะอย่างที่บอกเลยว่าทำนะจ๊ะ reaction จะมาในรูปแบบ reaction แน่นอน แล้วก็จะมี recap ด้วย แต่คลิปของวิดีโอของยายบะจะไม่มาเต็มนะคะ
ๆ อืม
ใช่
อ่า
ตัดตอนมาให้ดู
อืม
คำถามที่สองเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากว่าจูจูสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารพวกเราได้เปลี่ยนไปทำในรูปแบบของพากย์ไทย
อืม
แล้วก็จะมีน้องๆบางบางอ่าบางกลุ่มมาคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากให้ดูพากย์ไทย เพราะมัน
อืม
อือหือ
ไม่ถึงอารมณ์ ไม่ชอบพากย์ไทยนู่นนี่นั่นทำไมถึงทำพากย์ไทยแล้วไม่แจ้ง อันเนี้ยแยกเป็นประเด็นก่อน ประเด็นที่หนึ่งทำไมไม่แจ้งคำตอบคือลืม
อืม
ลืมแจ้งในคลิป เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ อย่างที่บอกทุกคลิปเลยคือทำไมถึง คือไม่เคยบอกว่าเหตุผลที่กลับมาทำพากย์ไทยใช่ไหม แต่ตอนแรกๆที่พี่ทำตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยว่าทำไมไม่ดูพากย์ไทยเนื่องจากว่าพากย์ไทยใน ไอชีอี อ่ะมันเป็น วี ไอ พี
อืม
อืม
พวกพี่เอาคลิปออกมาทำไม่ได้ แต่ว่าพอดีประจวบเหมาะกับในอาทิตย์ที่ผ่านมา ไอชีอี เขาเปลี่ยนภาคภาคไทยอ่ะเป็นแบบทุกคนดูฟรีได้
Public
ใช่ พวกพี่ก็เลยอ่ะมีน้องๆบางคนอยากให้พวกเราลองดูพากย์ไทยเอาโอเคงั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะ ก็ลองเปลี่ยนเพราะพี่คิดว่าการดูพากย์ไทยจะทำให้พี่โฟกัสกับเนื้อเรื่องได้มากกว่าด้วย ก็เลยลองกลับมาเปลี่ยนไปดูพากย์ไทย ซึ่งตอนที่พวกเราดูพวกเราก็ enjoy นะ พวกเราก็ไม่ได้ติดอะไร
อืม
อืม แต่ถามว่าไม่ชินกับเสียงไหมมันก็มีบ้าง เพราะพวกเราก็ดูภาคเพราะเราก็ดูพากย์ญี่ปุ่นมาแบบ
ก็มีบ้าง สักระยะ
กี่ตอนแล้วเจ็ดแปด
ตลอด
หนึ่งแล้วเนาะ
ตอนแล้ว
ตลอด
อืม
อืม มันก็เลยอาจจะชินกับเสียงพากย์ของฝั่งอ่าพากย์ญี่ปุ่นบ้าง แต่ว่าตอนดูพากย์ไทยพี่ก็ไม่ติดนะ พี่รู้สึกเขาก็พากย์ดีนะ เพราะ
อืม
อืม
ว่าด้วยความที่ว่าตัวละครที่มีปัญหาที่น้องๆคอมเมนต์แล้วมีปัญหามากที่สุดคือนานามิ
อืม
อืม
เป็นตัวละครใหม่ แล้วมาเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่ง
เราไม่รู้เออ
เพิ่งมา
มาในตอนที่เราเปลี่ยนเป็นพากย์ไทย
ใช่
ใช่พอดีเราก็เลยไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ตอนนั้น
พอดี
เออไม่ได้รู้สึกเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
น้องๆบางคนบอกว่าพากย์ไม่เข้ากับ character นู่นนี่นั่นดูติดตลกไป แต่ด้วยความที่พวกพี่เพิ่งเพิ่งมาดูนะตอนตอน
อืม
อี พี ที่นานามิออกมาเลยอ่ะ พี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ติดอะไร
อืม
เขาดูเป็นผู้ใหญ่ character เขาดู
ใช่
อืม
เป็นผู้ใหญ่ เสียงจะดูเป็นผู้ใหญ่ พี่ก็เลยไม่ติด ถามว่าติดตลกไหม พี่ไม่รู้ character ของตัวนานามิที่มาจากต้นฉบับหรือว่าจากมังงะไง
อืม
พี่รู้สึกว่าพอเขามาพากย์ด้วยเสียงนัจูนอ่ะ คนที่พากย์เสียงนี้คือนัจูน คนเดียวกับที่พากย์วันพีซเป็นลูฟี่อ่ะ
อืม อืม
เออ
อืม
เขาก็พากย์ดีอยู่แล้ว เขาเป็นนักพากย์มืออาชีพ พี่ก็รู้สึกพี่ไม่ติดอะไร แต่น้องๆน้องๆบางคนก็จะบอกว่าเออมันดูติดตลกไปนะนามิจริงๆเขาจะแบบเป็นคนจริงจัง อ่ะมันก็เรื่องมันเป็นเรื่องของอารมณ์
เท่ๆอ่า
อ่ะมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะของคนที่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนเสพต้องการจะได้จากตัวละครมากกว่า เนาะ
อือฮึ
พี่ก็เลยทำการแก้ปัญหาโดยการเปิดโหวตว่าโอเคถ้าในอย่างนั้นหลังจาก อี พี สิบเอ็ด ไปจะให้ดูเป็นพากย์ไทยหรือซับไทยล่ะ
อืม
อ่าส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็คือเปิดโหวตอยู่และณวันนี้ก็คงจะได้ผลแล้วล่ะ
อืม
อืม
อืมน่าจะเป็นซับไทยเนาะที่น้องๆโหวตกันมาเยอะแต่พี่บอกไว้ตรงนี้เลยนะสำหรับคนที่น้องๆบางคนที่คอมเมนต์มาแล้วบอกเหตุผลว่าพี่คะพี่ครับเอ่อภาคอ่ะภาคภาคญี่ปุ่นอ่ะมันจะได้อารมณ์มากกว่าหรือว่าแบบเออบางตัวละครภาคแล้วมันเหมือนกับว่าอารมณ์เปลี่ยนอันเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลโอเคพี่รับฟังแต่ก็มีน้องๆบางคนที่เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เออไม่มีเหตุผลมาเนี่ยคือผมไม่ชอบพากย์ไทยครับมันห่วยแบบเนี้ย
ใช่
อืม
คือแบบผมไม่ชอบพากย์ไทยครับเออผมไม่เคยผมไม่ดูพากย์ไทยมานานและไม่ชอบนู่นนี่นั่นคือคอมเมนต์ประเภทเนี้ยพี่จะรู้สึกว่าเขาใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลพี่จะพี่จะปล่อยผ่านเลยพี่จะไม่สนใจเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเขายังไม่เคยมาลองดูพากย์ไทยด้วยซ้ำแต่เขาวิจารณ์แล้วในพวกนี้ก็คือพี่ตัดออกเนาะ
อืม คือน้องไม่ได้เปิดใจเลย คือน้องแบบเอาเอาจริงๆพี่คิดว่าอ่าน้องอคติเกินไป
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่หลายๆคนบอกคือคนที่ดูที่เสพพากย์ไทยอ่ะก็บอกว่าเรื่องเนี้ยคือพากย์ไทยก็ถือว่าพากย์ดี
อืม อืม ทำได้ดี
ไม่ได้น่าเกลียด
เออเพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นน่ะคือการที่เราคิดต่างได้แต่เราไม่ควรที่จะไปแบบบูลลี่หรือว่าไปแบบเออ
อืม เบียดเบียนอืม
ใช่คือความคิดเห็นของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคน้องไม่ดูน้องก็คือไม่ดูแต่ว่ามี
อืม
ใช่
คนบางคนที่เขาดูแล้วเขาก็เออมันนิดนึงคือมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะคนพากย์หรือว่าคือคนที่ต้องการที่จะ save คนที่พากย์ไทยอะไรเงี้ยเออเขาเสียกำลังใจเนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่คิดว่าเออ
อืม
อยากให้แบบปรับทัศนคติกันนิดนึงโอเคถ้าเกิดว่า
เขาเรียกว่าเลือกดูเลือกรับชมตามทัศนคติที่ตัวเองชอบก็แล้วกันไม่ไม่ข้องเกี่ยวกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
อันไหนเราดูแล้วเราชอบแบบนี้เราสนุกในการดูพากย์ไทยหรือซับไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วแต่เราชอบอะเนาะอืม
อืม
หรือจะมีน้องบางคนมีคอมเมนต์มาอันนี้พี่โอเคพี่เห็นด้วยเหมือนกันนะโอเคคือดูเราแล้วรู้สึกว่าเราวันช่วงที่เราดูพากย์ไทยอ่ะน้องไม่
อืม
happy น้องก็ปิดเสียง
<laughs>
จบเลย <laughs> น้องก็จะไม่ได้ยินเสียงพากย์ไทยโอเค
อ่าจะบอกว่าข้อดีของข้อดีของแต่ละอันเนาะภาคญี่ปุ่นก็มีข้อดีคือหนึ่งคือด้วยความที่แอนิเมชันมันเป็นแอนิเมชันญี่ปุ่นการออกแบบ
อืม
character หรือคำพูดบางอย่างมันเหมาะกับเสียงญี่ปุ่นมากกว่าอยู่แล้วอย่างเช่นการไล่คำสาป
อืม feeling อืมอืม
หรือการไล่คำสาปอะไรนี้มันใช้ภาษาญี่ปุ่นมาก่อนเพราะฉะนั้นน้องๆจะรู้สึกว่าการใช้การฟังภาษาญี่ปุ่นมันเข้าหูมากกว่าก็ไม่แปลกเพราะแอนิเมชันมันเป็นแอนิเมชันญี่ปุ่นนะคะ
อืม
อืม
ใช่
แต่ถามว่า character กับเสียงเรื่องพวกนี้อย่าลืมนะว่ามังงะน่ะมันไม่มีเสียงมาก่อน จะถามว่ามันคือ original จริงๆขนาดนั้นไหมมันคือการพากย์เสียงเหมือนกันเพียงแต่ว่าบริด้วยด้วยความที่ว่ามันเป็นแอนิเมชันญี่ปุ่นด้วยความที่เขาทีมงานที่ผลิตอ่ะเขาใกล้ชิดกับตัวคนเขียนหรืออาจจะมา
อืม อืมอืมอืม
cast ไม่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ได้ feel ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ตัวละครต้องการจะสื่อมากกว่าอยู่แล้วแต่พอ
อืม
อืม
มาในฝั่งพากย์ไทยปุ๊บอะภาษาไทยเนื้อเสียงหรือว่าคำพูดหรือว่าหางเสียงเนี่ยมันไม่เหมือนญี่ปุ่นอยู่แล้วอย่างเช่นคำว่าส่วัสดีอย่างเงี้ยสวัสดีของเราจะเป็นแบบหนึ่งของเขาก็จะเป็นโอไฮโอมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่แบบน้องๆฟังเสียงพากย์ไทยแล้วรู้สึกแปลกๆไม่แปลกเลยมันเป็นเรื่องของภาษานะคะ
ทำ ใช อืม อืม อืม
เออคนก็จะบอกว่านักพากย์ที่มาพากย์การ์ตูนญี่ปุ่นนี่เก่งมากแล้วที่เขาสามารถเอาแบบเอาแบบ feeling ของตัวตัวละครญี่ปุ่นที่มันแบบ over acting ตามภาษาคนคนญี่ปุ่นอะ
อืม
มาสามารถมาพากย์เป็นคนไทยได้อะเออ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องๆถ้าน้องๆสังเกตอ่ะการที่เขาพี่ฟังการที่เราฟังพากย์ไทยอ่ะจะทำให้เราซึมเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
get กับมุกบางอย่างมากขึ้นนะบางอย่างอ่ะมุกบางอย่างที่แอนิเมชันสื่อออกมาบางทีพวกพี่ก็ไม่
อืม
get นะ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
เข้าใจปะเราไม่
อืมมันแปลไม่ได้เออ
get เออพอมันซับพอมันแปลเป็นซับมาเราก็ยังรู้สึกงงๆอยู่อย่างไอ้คำว่าคุณไอ้เรื่องอะไรนะอ่ะที่น้องเมงูมีพูดเรื่องเรื่องคุณพระอาทิตย์อ่ะ
แปลกๆเออ
เออตรงนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นซับซับมามาตรงๆเสียงก็
อืม
ใช่
เป็นอะไรที่เราไม่เข้าใจพอพอซับมันมาเขียนอย่างนั้นเราก็ไม่
ใช่
get มุกไงแต่ถ้า
กลิ่นเหมือน
ถูกถูก
ฟังเป็นพากย์ไทย
พระอาทิตย์อืม
เออถ้าพากย์ไทยก็อาจจะรู้ว่าน้องพูดในเชิงแบบน่ารักน่ารักอย่างอย่างแบบเด็กน้อยอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
อืม
เออ
ถูกหรือบางทีซับอะมันอ่าถ้าเกิดว่าเออเอากันจริงๆอะซับบางทีแปลมาอย่างเงี้ย
ก็ผิดเออ
เออก็ผิดเพราะฉะนั้นน่ะถึงได้บอกว่าทั้งสองแบบอะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกัน
อืมอืมอืม
เออเราไม่สามารถที่จะแบบ <laughs> คือมันไม่มีอันไหน the best อะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะเลือกดูว่าอ่ะโอเคคุณเลือกคุณเลือกคุณเลือกที่จะฟังน้ำเสียงคุณก็ต้องแบบอ่ะคือมันต้องตัดมันต้องเลือกอะมันไม่
อืม อืม
อืม
สามารถมันไม่มีอันไหน
ถ้าจะเลือกดูเป็นซับไทยเราก็ต้องรู้ต้องรู้ก่อนว่าเราจะได้โฟกัสกับภาพน้อยลง
ใช่คุณต้องโฟกัสที่ตัวหนังสือถูกปะ
อืม
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกภาคไทยคุณก็จะดูดดื่มซึม
ถ้าอืม ต้องเสีย feeling บางอย่างไป
เออแต่คุณจะซึมซับกับภาพได้มากขึ้น
อ่า อาจจะเสีย feeling ของตัวละครบางตัวไป
ถูกไหม อืม
อืมก็ต้องเลือกนะคะหรือว่าบางคนไม่ต้องเลือกก็ดูทั้งสองอย่างเลย
เออใช่มีหลายคนที่ดูผมดูภาคอ่าภาค
ใช่
ภาคไทยจบเรียบร้อยผมก็ไปดูซับไทยต่อนู่นนี่นั่น
ภาคไทยก็ได้ภาค ไทยเออใช่
อืม
เลือกได้เลยตามสะดวกเลยค่ะ
อืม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 ตามนี้ก็ประเด็นนี้ก็เท่านี้แหละจริงๆแล้วคือที่อยากมาพูดคืออยากมาพูดในแบบว่าในเอาจริงๆในฐานะคนทำงานเรานึกนึกสภาพถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่เป็นทีมงานพากย์ไทยอ่ะแล้วเราไม่ได้เห็นคอมเมนต์แบบนี้บ่อยๆมันตัดพ้อนะด้วยที่ว่าวงการนักพากย์ของประเทศไทยมันก็เล็กอยู่แล้วอ่ะ
อืม ใช่ เออ ใช่ใช่ อืม
อืม
เออมันมันทำงานยากอยู่แล้วในปัจจุปัจจุบันอะทั้งแบบเรื่องไอเทปผีซีดีเถื่อนพูดคำนี้ได้ไหมก็คือของผิดลิขสิทธิ์เออหรือว่าไหนจะแบบคนที่รับชมสื่อที่ไม่เข้าใจในตัวเนื้องานของคนพากย์เองก็มี
<laughs>
อืม
มันก็ทำให้แบบพี่อยากให้แบบน้องๆปรับทัศนคตินิดนึง คือเราอะอยากเราเรารู้สึกได้ แต่ว่าก่อนจะคอมเมนต์อะเราอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าสิ่งที่เราคอมเมนต์อะเออมันไปกระทบกับใครบ้าง
อืม มันกระทบ
ต่อให้น้องๆจะยังเป็นเด็กก็ตามนะ
กระทบกับจิตใจ เอออันนี้คือสอน
คือบาง เออ อันนี้คือแบบปรับนิดนึง การที่บางทีถ้าเรารู้สึกแต่เราแล้วเราไม่ชอบแล้วเราไม่คอมเมนต์มันไม่ทำก็ไม่ทำให้ใครเสียหาย
เออ อืม
เรารู้สึกไว้อยู่ในใจก็ได้บางอย่างอะ เออ
จริง
ใช่ อ่ะ โอเค ผ่านประเด็นนี้ไปน้องๆจะหาว่าเราดราม่า เราไม่ดราม่านะ
เออ
เพราะจริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเราโดยตรงนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าพี่แค่รู้สึกไม่ค่อยดี ถ้าสมมติว่าเห็นคอมเมนต์แบบที่แบบคอมแบบคอมเมนต์แบบไม่ค่อยดีเกี่ยวกับนักพากย์อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริง
เออ เนาะ ต่อประเด็นประเด็นต่อมานะคะ จริงๆวันนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเด็นหรอกหลักๆก็จะเป็นสองเรื่องแรกที่เราพูดไปแล้วเนาะที่น้องๆอยากรู้เยอะๆ
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยสามเรื่องต่อมาจะเป็นประเด็นที่พี่เจอกันบ่อยมาก ช่วงหลังๆนี่คือเจอบ่อยมาก เจอบางทีแบบตอบไม่ไหว
อืม
เช่น ข้อที่หนึ่ง ทำไมไม่ทำตารางลงคลิปคะ
มันทำไม่ได้อ่ะ
อืม
อ่ะถึงแม้ว่าอันนี้พูดตรงๆนี้ความผิด ถ้าถามว่ามันคือความผิด ถ้าจะเป็นความผิดจริงคือความผิดพี่นี่แหละ คือในหนึ่งสัปดาห์เราจะมีวันที่ได้อัดคลิปคือวันอาทิตย์หนึ่งวัน แล้วเราก็จะอัดคลิปกันไปแบบที่แบบว่าเออกะว่าจะลงให้พอในสัปดาห์นั้นๆ
อืม
ใช่
แต่น้องๆต้องอย่าลืมว่างานประจำของพวกพี่ก็มี หมายความว่าตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่
โดยเฉลี่ยแล้วพวกพี่จะไม่ได้ตัดคลิปหรืออะไรแน่
อืม
ใช่
ๆ พี่จะมีเวลาตัดคลิปหลังจากอาบน้ำกินข้าวทำงานบ้านคือหลังสามทุ่ม
ใช
บางที่พี่ก็ไม่ไหวเอาพูดตรงๆบางที
เออมันเหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือบางทีปวดหัวมากไมเกรนขึ้นปวดท้องเมนหรืออะไรแล้วแต่วันนั้นพี่ก็จะไม่ตัดแล้วพี่ก็จะข้ามไปหนึ่งวัน
เออ
โดยที่แบบบางที
คือน้อง น้องต้องเข้าใจนะคะอันนี้พี่อธิบายแทนพี่อิงนิดนึงห้าวันห้าวันคือจันทร์ถึงศุกร์เราทำงานกันอย่างที่พี่อิงบอกคือเลิกงานเราไม่เคยเลิกงานต่ำกว่าอ่ะโอเคเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งทุ่มกว่าเราจะดูแลตัวเองเรียบร้อยสามทุ่มวัน
ใช่
อืม
เสาร์เรามีเวลาแค่แค่ช่วงวันเนี่ยในการดูแลพักผ่อนฮิวตัวเองนู่นนี่นั่น
อืม
จริงๆก็ไม่ได้พักผ่อนนะมันก็มีธุระปะปังที่จะต้องไปเนาะ
ตอนเย็น เออตอนเย็น อ่าใช่เราต้องเคลียร์ธุระของเราหรือแม้กระทั่งแบบ
เออ
อืม
ซักผ้าเก็บที่นอนทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี
ใช่ เออ
อืม
เวลาพวกนั้นตอนเย็นวันวันเสาร์คือพวกพี่ไลฟ์เล่นเกมถูกไหมคะกว่าจะเลิกเล่นก็สามทุ่มแล้วอ่ะเราก็ขอนอนเร็วกันบ้างหรืออ่ะโอเคพี่อิงก็ใช้เวลานั้นในการนั่งอัดแบบตัดคลิปต่อส่วนวัน
อืม อืม
อืม
อาทิตย์เนี่ยพวกพี่นัดกันประมาณสี่โมงครึ่งเพื่อเริ่มอัดคลิปเพราะฉะนั้นเวลาตารางชีวิตของพวกพี่อ่ะมันเหลือน้อยมากนะคะ <laughs> เอาจริงๆอ่ะคือมันมันเหลือทำอะไรให้ตัวเองน้อยมาก
ไม่แต่ว่าหนูก็เข้าใจน้องๆบางคนที่เขารอไงบางทีอ่ะยังมีบางอาทิตย์ที่พี่รู้สึกว่าพี่ฟิตมากเลยอาทิตย์นั้นพี่สบายดีพี่ไม่ได้รู้สึกป่วยอะไรพี่ก็จะอัพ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 คลิปเลยคลิปเร็วมากก็คือกลางวันก็คืออัพลงอัพลงอัพลงเนาะแต่บางคลิปบางบางอาทิตย์พี่ก็จะอัพดึกอัพเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรมันขึ้น
ช่วงพัก ใช่แต่พอเป็น พอเป็นแบบนั้นปุ๊บกลายเป็นว่าน้องเคยชินไงน้อง
งะ
เออ
เคยชินกับการที่เราอัพเร็วอัพทุกวันแล้วพอเวลาที่เราแบบติด
อืม
issue หรือว่ามีติดติดปัญหาอะไรบางอย่าง
ติดงานอะไรงานด่วนหรืออะไรแบบเนี้ย
เอาง่าย เอาง่ายๆหรือแม้กระทั่งแค่อินเทอร์เน็ตมีปัญหาปุ๊บแล้วเราทำให้ไม่ได้ทำให้ไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้ไม่ได้ตามเวลาที่เราเคยทำให้น้อง
ใช่ ทำได้ไปตามเป้า
เออทำได้ไม่ตามเป้าก็จะเป็นพี่คะวันนี้ไม่มีคลิปเหรอคะตารางคลิปไหนไหนตอนแรกพี่บอกว่าวันนี้พี่จะลงจูจูสึไงทำไมกลายเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้แทนอะไรแบบนี้ก็แบบ
อืม อืม
บางทีพวกเราก็เหวอเหมือนกันนะเอาจริง
อืมอืมพี่ก็เลยจะแก้ปัญหาถ้าสมมติว่าในสัปดาห์นั้นเช่นสมมติจูจูสึไคเซ็นจะมีแค่สองคลิปในสัปดาห์นั้นคือพี่อาจจะมีการวางแผนการอัดคลิปในแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันเช่นสมมติจูจูสึไคเซ็นจะมาแค่สองคลิปพี่จะพี่จะคอมพี่จะเขียนไปในชื่อคลิปเลยว่าคลิปสุดท้ายของสัปดาห์
ๆเออ
น้องจะรู้เลยว่าจูจูสึไคเซ็นอะวันเนี้ยไอคลิปเนี้ยคือคลิปสุดท้ายแล้วไม่ต้องรอพรุ่งนี้ไม่ต้องรอแล้วไม่มี
ของสัปดาห์
อ่ะ งั้นต้อง clarify นิดนึงต้นสัปดาห์ของเราคือวันจันทร์ถูกไหมคะ
อือหือ
สัปดาห์หนึ่งสัปดาห์คือเริ่มวันจันทร์จบวันอาทิตย์
อืม
นะคะ
อื
<laughs> โอเคตรงนี้ต้องเข้าใจตรงกันด้วยนะว่าสัปดาห์ของเราเริ่มวันจันทร์จบวันอาทิตย์
ม
ถ้าเกิดว่ามาวันพุธปุ๊บแล้วบอกว่าคลิปสุดท้ายนั่นหมายความว่าน้องจะได้ดูอีกทีนึง
<laughs> วันจันทร์เลย
ไปเป็นวันจันทร์
สัปดาห์หน้า
ไม่ก็วันอังคารเลย
เลย นะคะ
ใช่ นะประมาณนี้นะคะงั้นก็จบเรื่องประเด็นไม่มีตารางคลิปนะแต่พี่จะพยายามใส่ไว้ในชื่อคลิปแล้วกันว่าคลิปหมดถ้าคลิปจะหมดช่วงไหนน้องจะได้รู้ว่าเออถ้าสมมติดูแค่เรื่องนี้จะได้ไม่ต้องรอคลิปต่อไปเนาะ
อืม
อ่ะแล้วลำดับการลงนะคะอาจจะไม่ได้แน่นอนเรื่องจำนวนคลิปแต่ลำดับการลงพี่จะลงเรียงประมาณนี้ถ้าเป็นช่วงนี้นะจะเป็นจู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 สึไคเซ็นต่อมาก็จะเป็น The Promised Neverland เรื่องที่สามจะเป็น Haikyuu จะเรียงแบบนี้ ในสัปดาห์นั้นนะแต่ว่าอาจจะแบบมีงอกบ้าง
อืม
Haikyuu อ่ะอาจจะก้ำกึ่งระหว่างวันอาทิตย์ กับวันจันทร์อาจจะงอกไปวันจันทร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วแต่แล้วแต่รอดูแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามบอกในชื่อคลิปแล้วกันว่าคลิปนี้มันหมดแล้วน้องๆจะได้ไม่ต้องรอ
อืม
แล้วช่วงเวลาการลงถ้าน้องๆเจอแบบแบบเปิดดูช่วงบ่ายไม่เจอก็คือรอหลังสามทุ่ม
อืม
ใช่นั่นแหละจะได้รู้แน่นอน
อ๋อมีมีอีกคลิปหนึ่งคืออะไรนะมัธยมไททันอันนั้นก็คือปะปาย
ใช่ใช่พวกพี่จริงๆพวกพี่ก็บอกในคลิปไปอยู่แล้วนะว่าพวกพี่กะทำแบบเออเพราะว่าเออคิดถึงไม่ได้กะทำเป็นเออจริงจังขนาดนั้นเนื่องจากว่าถ้าให้พวกพี่อัดสี่ห้าเรื่องแบบในวันเดียวมันก็ไม่ไหวไง
อืม ใช่
เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีงอกมาอีกตอนสองตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ขอดูตารางก่อนนะจ๊ะ
ใช่
อาจจะได้ดูเร็วๆนี้ก็ได้ <laughs> อ่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องคนอะไรดูคลิปไม่จบ
โอ้ยน้อง
ตรงเนี้ยแล้วพี่เจ็บปวดมาก
พวกพี่เจ็บปวดมาก
โอ้ my god บางคลิปพี่พยายามอธิบายแบบรัดกุมมากเลยนะ อย่างเรื่องแบบเรื่องของอ่าไอ้รถไฟอ่ะของ The Movie อ่ะพี่คิดว่าพี่อธิบายขั้นแบบทุกอย่างละเอียดหมดแล้วนะว่าทำไมถึงดูแค่สองคลิปทำไมถึงจะจะทำคลิป
อืม
The Movie ไหมจะทำเป็น recap หรือ react พี่อธิบายหมดแล้วนะในคลิปนั้นอ่ะแต่ มันก็มีน้องๆบางคน
สุดท้ายแล้ว
ที่เขาคอมเมนต์ถามในสิ่งที่พวกพี่พูดในคลิปไปแล้ว เช่น ทำไมถึงทำ
แค่สองคลิป
แค่สอง
ตัวอย่างแค่สองตัวอย่างคะ
นะครับ
อืม
เออ
หรือคือพี่เข้าใจนะน้องบางคนเขาอาจจะอยากดูแค่ reaction ที่อันนี้คือไม่ได้เชิงตำหนินะ แต่พี่อยากแค่อยากจะบอกว่าบางทีในคลิปนั้นอ่ะมันมีรายละเอียดบอกอยู่แล้ว ถ้ามันไม่เห็นคำตอบในช่วงที่พี่ react น้องน้องกอกลับไปต้นคลิปได้ไหม น้องกอกลับไปช่วงต้นคลิปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ
หรือ
โอเค
คือบาง
บางทีบางทีบางอย่างเราก็บอกอะไรไว้ในในท้ายคลิปเหมือนกัน
แต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่ใช่ว่าจบ
อืมอืม
react ปุ๊บแล้วเราจะไม่พูดอะไรเลยก็เปล่า
อืม อืม
วิธีแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ก็คือกลายเป็นว่าพวกพี่มาทำคลิปนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้อะไรที่มันเป็นเรื่องสาธารณะแบบนี้แล้วคือน้องๆถามกันมาบ่อยๆ มันจะมาอยู่ในคลิป
อย่างเงี้ย
สุมหัวตอบ
เออ
เออ
<laughs>
มาดม
ต้องเอาหัว
เพราะฉะนั้น
ขี้หัวพวกพี่กัน
มุดเข้าไปในจอเลย
เออ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะ เป็นคุณครูเลย ต่อไปนี้นะ ก่อนจะถามไปดูคลิป สุมหัวตอบ <laughs> คำตอบจะอยู่ในนั้นค่ะ
อืม
เออ แต่อาจถ้าสมมติเป็นประเด็นใหม่ๆก็มา ถ้าสมมติว่ามีอะไรสงสัย หรืออยากจะถามพวกเรามีประเด็นใหม่ๆอะไรที่แบบพวกเราตอบไม่เคลียร์น้องๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
อืม
เออ แล้วเราอยากเพราะเพราะมันมีเป็นอะไร ถ้ามันเป็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปตอบในคลิปหน้าของสุมหัวตอบนะ
อืม
อี พี สอง <laughs>
ใช่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะ ถ้ามันมีประเด็นอะไรที่มันอ่อนไหว หรือว่ามันรู้สึกว่าเออ มันแบบกระทบกระเทือนจิตใจน้องๆ ก็พี่ขอโทษด้วย แต่อันนี้เราต้อง
อืม
เราต้องเคลียร์ให้มันเข้าใจตรงกันเนาะ
อืม
เออ เพราะว่าบางทีพี่ก็ไม่สามารถ
ไม่โกรธไม่โกรธกันนะ
คอมเมนต์ตอบน้องทุกคนได้เพราะมันเยอะนะ
ได้อืม อืม
ใช่
ตานานี้ค่ะ
แล้วบอกเราไม่สามารถบอกน้องได้ในทุกๆคลิปด้วย เพราะมันจะ มัน มันกลายเป็นว่าเราต้องรี เราต้องพูดคำเดิมซ้ำๆ
คุณ
ตอบคำถามเดิมซ้ำๆ
อืม
อ่ะ วิธีการแก้ปัญหาเอามารวมให้แล้วเนาะ น้องเข้ามาดูในคลิปนี้อืม
ใช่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  ประมาณนี้ค่ะทุกคน พี่เบิร์ดค่ะ ปิดคลิปให้น้องหน่อย หนูว่าคลิปนี้น้องไม่ได้ยินแบบเสียงพี่เบิร์ดเลย
ทำไมอะ <chuckles>
<laughs>
พี่เบิร์ดปิดคลิปให้น้องหน่อย
ปิด ปิดแบบปกติหรือปิดแบบสุคุนะ
เออปิดสุขุนาก็ได้
ปกติเถอะ ขอ ขอ
ทำไมอะ
อืม
อ่ะปิดแบบปกติไป
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ
กระดิ
ก็ดี
่ง
่ง
เราไม่มีอะไรจะ
ฟังให้จบด้วยกระเด็นน่ะ
<laughs>
อยากให้ทุกคนมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วว่าเออสมมติอันเออสมมติในอนาคตมีคำถามอะไรน้องๆจะได้มาคอมเมนต์ถามในคลิปนี้เลยไง
อืม
เนี่ยโอกาสที่น้องๆถามเข้ามาแล้วแบบพี่ไม่ปิดกั้นอะไรเลยก็คือคลิปนี้แหละ
อืม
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 เออจะไม่มีแบบว่าไม่ต้องมาคอมเมนต์แบบเกี่ยวกับเรื่องอื่นนู่นเนี่ยอยากจะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์เลยพี่มาตอบให้ถ้ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะจ๊ะ
อ่า ใช่แล้ว
เออเปิดโอกาสแล้วนะคะ
ไปแล้ว
งั้นไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับสุมหัวตอบ วันนี้เราไปก่อน ต้องสุมเข้าไปในหน้าจอ <chuckles> พวกเราลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาหัว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชนเข้าไปในหัว
อันนี้ อันนี้มันสุ่มหัวตอบหรือมุด
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่าเอามาใกล้ๆเอามาใกล้
ฮะ
อันนี้สุ่มหรือมุด
ๆมาใกล้ๆอย่าดีดเม่ง
โอ้ย <chuckles>
<laughs> อันนี้มันเกือบจะเป็นมุดหัวตอบแล้วนะ <laughs>
<laughs>